วันนี้ไอนะคะจะมาช็อปกระเป๋านะคะ ราคาหลักร้อย เอาจริงบางใบไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทด้วยซ้ำใน Shopee นั่นเอง เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างได้กี่ลุคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับลุคแรกนะคะก็จะมีความแบบเรียบหรูนะคะไอเลยเลือกกระเป๋าใบนี้มาเลย ซึ่งจะบอกก่อนว่าใบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท คือถูกมากราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย นะจ๊ะ ที่เลือกใบนี้เพราะว่าเขามีความแบบเป็นหนัง จะมีความแบบเลื่อมๆนิดนึง มันก็ต้องให้ความเรียบหรูแบบเรียบๆนึกออกปะเออใบนี้ก็จะแบบหนังสีน้ำตาลนะคะ ใส่ได้เยอะพวกแบบกระเป๋าตังมือถือต่างๆนานา power bank ได้อยู่เอาจริงใบนี้คุ้มนะคะ ราคา เก้าสิบห้า บาท ลุคต่อไปจะเป็นลุคที่แบบว่ามีความเท่ๆแบบ street street นิดนึงไงเลยเลือกใบนี้มานะคะ ใบนี้ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาท ไม่ถึง หนึ่งร้อย อีกแล้ว ใบนี้คือจะบอกว่าใส่ของได้เยอะมาก คือถ้าสมมติคุณไม่ได้บวกลุคเท่ๆ คุณสามารถใส่ไปเรียนเดินทางก็ได้นะคะ ลุคนี้ไอก็เลยจะแต่งแบบว่าเป็นแบบแนว oversize แบบ boy ๆ มีความ street นิดนึงบวกกับกระเป๋าใหญ่ เพราะว่าถ้าสมมติเราแต่งแบบเทอะทะไปหมดเลยมันก็จะดูแบบโอ้เยอะใหญ่ไปหมดไอก็เลยเน้นแค่แบบเสื้อตัวเดียวนะคะ กับใบนี้คือแบบเออเพิ่มความ cool แบบ street ได้เลยนะจ๊ะคุ้มมากๆ ปรับสายใดๆด้วย อันนี้ไอแบบว่าใส่หนังสือไว้ เอาจริงใบนี้คุ้มมาก ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลุคเซ็กซี่ ถ้าทุกคนเห็นก็คืออาจจะใส่เป็นบาร์ลูกไม้ ก็ด้วยความบาร์ลูกไม้มันขึ้นคำว่าเซ็กซี่ได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้แบบไม่ได้แค่แอบแซบนะ คือแบบเซ็กซี่เลย มีความเบานิดๆ ก็เลยเลือกใบนี้มา ความแบบสีทอง มีความแบบดูหรูขึ้นมานิดนึง เป็นเซ็กซี่แบบแพงนะคะ บวกกับส้นสูงใดๆ นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นช่องใส่แบบหนึ่งช่องนะ รู้ไหมใบนี้ราคาแค่ เก้าสิบสี่ บาทเก้าสิบสี่ บาทจริงๆทุกคนใบนี้ เก้าสิบสี่ บาทไม่ถึง หนึ่งร้อยอีกแล้วนะคะ ใบที่สามเราลุคเซ็กซี่มันควรแบบเป็นใบเล็กๆ ถ้าสมมติไอใส่เป็นแบบใบใหญ่เวอร์ความเซ็กซี่มันก็จะบังโดนบังนะคะ ใบนี้ก็แบบว่ามันจะได้แบบเห็นสัดส่วนอะไรชัดๆ ก็เลือกเป็นใบนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลุคชิคๆไอเลือกเป็นใบนี้มา คือใบนี้จะบอกว่าคุ้มมาก ราคาของน้องคนนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท จะแพงเพื่อนมานิดนึง แต่ว่าไม่แปลกใจเพราะว่าเขามีให้เลือกถึงสองสายแล้วแบบใส่ได้เยอะมาก มีแบบว่าเป็นช่องแรกใช่ไหม แล้วก็แบบว่ามีซิปนะคะ นี่แล้วเขาก็มีอีกสายให้ด้วยไว้เปลี่ยน มันมีความชิคอะแล้วมันได้มูสีแบบว่ากางเกงเดี่ยวที่ไอใส่ตอนนี้เลย คุมโทนแบบว่าขาวครีมอะไรเงี้ย นัดไปกับเพื่อนไปถ่ายรูปแบบสไตล์นี้นะอะไรเงี้ย คุ้มมากๆ สองร้อยยี่สิบเก้า คุ้มมากทุกคน โอเคทุกคนนี่ก็เป็นสี่ลุคสี่สไตล์นะคะ กับกระเป๋าแต่ละใบว่าแบบ match กับชุดอะไรแล้วเหมาะเนาะไอก็ได้แต่งมาให้เพื่อนๆดูแล้ว เพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะคะ หรือว่ามีร้านนี้ค่ะลดถูกกว่านี้อีกไม่ถึง ห้าสิบ บาท หรืออะไรถูกกว่านี้ก็คือคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะเดี๋ยวไปแต่งตัวต่อก่อนบ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และเทรนด์ beauty ใหม่ๆ ได้ที่ Channel เชอนีบอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊กปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย